เด็กอาฟันนี่คิโช
โอ้โหอะไรกันเนี่ยวันนี้มาทำอะไร โอ้ เด็กครับเด็กครับเด็กครับคว่ำเลยเหรอ
อะไร
โหนี่เล่นฟลามิงโก้ของน้องนะเนี่ย นี่เดี๋ยวเรารอน้ำเยอะก่อนใช่ไหมนี่จะให้น้ำเต็มเลยใช่ไหมครับ โห นี่มีสระใหญ่แล้วก็นี่ของเด็กเหรอ
นี่เราบอก
อันนี้สระน้องไหมเนี่ย
ไอ้ก็อิน
โหนี่สระโพนี่เซฮายน้องต้องมาอยู่นี่นี่สระโพนี่อยู่นี่
ให้สาเตา
สระเต่าเหรอ
ใช่มันเป็นเตาผสมกับโพนี่
อ๋อนี่คือเต่าใช่ไหม
ลาบิน
โห โหบินแล้วเหรอ โห โหคว่ำเดี๋ยวเฮ้ยเด็กคว่ำเดี๋ยวรอน้ำเยอะกว่านี้สนุกกว่านี้นะโอเคไหมเนี่ยเราเปิดน้ำไปเรื่อยๆไอ้คะทำอะไร โอ้โหกอดฟลามิงโก้
จะได้ไม่ต้องตก
โอ้เด็ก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 สนุกมากเด็กคว่ำเลย โหสนุกมากนะ
ไป
ขี่เป็ดเด็กขี่เป็ด นี่โหพี่ฮาร์ปกอดฟลามิงโก้เลย
ไป ไป ไป
คว่ำคว่ำ โหอย่าเคลี้ยงอย่าเคลี้ยงกัน
ได้แกล้ง
เคลี้ยงบอลแล้วไปนู่นแล้วลูกนึงอะออกข้างนอกแล้วใครจะไปเก็บ <laughs>
แม่
โอ้โหเด็กกระโดดตายแล้วเด็กเข้ามาเร็วเข้ามาในอ่างเร็ว ย่า น่ากลัวมาก เด็กครับทำอะไรครับ ตั้งสมาธิ
เล่นเอง เล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวยังไงครับ กินบอลเหรอ
นะกินในน้ำได้ด้วย
อันนั้นอยู่ไหนอันนั้นอยู่ไหนโอ้โหเด็ก
ไม่รู้นะกินในน้ำได้
หืม
นะกินในน้ำได้ ดูใต้น้ำนะ ดูดีดิ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เวลา
อุ้ยเด็กหนาวแล้วเนี่ย
เ
โอ้ยไฮเนี่ยเสื้อสไปเดอร์แมนเนี่ยมาใส่เร็ว มันลอยน้ำได้จริงไหมเนี่ย
โอเค
มาใส่สิ
แล้วจะลอยน้ำแล้วก็ใส่ ลอยใส่
<laughs> ยังไงอะ โอ้ยเด็กๆอะไรเนี่ย เด็กครับใส่ได้ไหมครับ
ไม่
ไม่มีใครเล่นสาเล็กเลย
น้องอะไม่เล่น
ไม่มีใครเล่นสาเต่าเลยเนี่ย มันไม่ใช่เต่ามันเป็นโพนี่ยูนิคอร์นนี่
มันเตา
เนี่ยดูหัวมันดิ
เอาโบนี่มันไม่มีผม
อ้าวเหรอสาเต่าเหรอเนี่ย
มันไม่มีผม แล้วทำไมมันมีหางอ่ะ เห็นไหมมันมีหาง
กินข้าวอิ่มแน่น
แน่น
อ่ะลอยสิลอย
เอาอ้วนกว่าเดิม
นอนแบบนอนเหมือนอยู่บนเตียงนอนน่ะ
แต่นะครับอ้วนกว่าเดิม
ไม่เร็วนอนเหมือนแบบอยู่เตียงเฮ้ยน้องลอยนี่ไงนอนแบบน้องนี่
แบบนี้
ใช่อย่างนี้เลย ได้ไหม เย้ลอยปะเด็กครับลอยปะ
ไม่
ฮะ โอ้ นอนสบายกันเลยเนี่ยมันเตียงนอนเหรอเนี่ย โห อะไรเด็กโหเด็กจะไม่ใช้อันนี้นะระวังนะไม่ลอยนะ
ไม่ลอย ไม่ ไม่ลอย
เด็กครับ <laughs> โอ้ โหเด็กครับลอยจริงไหมเนี่ย ลอยจริงนะไหนเด็กเด็กไม่ลอย เด็กถอดที่ลอยออก เฮ้ยเด็กจมเด็กจม เด็กไม่มีที่ลอยอะที่ใส่แขนอะ โอ้ สนุกกันเลยเอาไม่มีใครสนใจสระเด็กเลยอะ เล่นสระใหญ่กันเลย ว้าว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 
เดี๋ยวนี้
นี่มีใครขี่ฟลามิงโก้ให้ดูหน่อยขี่เป็ดให้ดูหน่อยแล้ว ใครขี่ตัวไหน ขี่เป็ดนะ เนี่ยมันมีที่ใส่ขาอยู่นะเอาขาสอดเข้าไปอุ้ยโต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  เด็กครับแน่นเกินเหรอครับ นี่นั่นแหละแล้วก็ทำเป็น surf อะ surf
เฮ้ยละ ลอง
ลองสิมันเป็น surf ได้ <laughs> ลอยไหม
ได้
เด็กครับไม่ต้องสอดแขนเข้าไปแบบนั้นก็ได้แค่แบบว่าเอาไว้ตรงหน้าอกแล้วเอาแขนออกมาข้างนอก นั่นแหละ surf ได้ไหม surf ไหม
ไม่ เฮ้ยเซิร์ฟ
นั่นไงมันเป็น surf ได้อ่ะเด็กเด็กเด็กก็ surf
วิ่งนะเซิร์ฟ เฮ้ย
อะไรครับมันหนักน้ำเหรอ
เอาไป
ไม่เอาละมาเก็บ ไม่แย่งกันไม่แย่งกันครับ โอ้โหเด็กขึ้นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเป็ดก็พาคว่ำ โหเด็กขี่แบบนั้นเลยเหรอเขาให้เอาขาสอดข้างใน โหเด็กครับดูเขาให้เอาขาสอดเข้าข้างใน ดูเด็กนั่งสิ <laughs> นั่งเป็ดเลยนะ โหเฮ้ยระวังเป็ดคว่ำ <laughs> กลัวเป็ดคว่ำมากคว่ำแล้ว เด็กครับคว่ำได้คว่ำเป็นไหมเนี่ย ไม่คว่ำนะตัวโต ตัวใหญ่ไงไม่คว่ำ อะไร <laughs> เฮ้ยเด็กครับจะคว่ำ เฮ้ยเด็กคว่ำ <laughs> โห เซิร์ฟเลยนะ
ทะเล ทะเล
ทะเลนะเนี่ยสมมุติว่าเล่นน้ำอยู่ทะเล
ทะเล
อ่ะหลับตาฝันถึงทะเล อ่ะหลับตา
ทะเลทะเล
โอ้ทะเลทะเลฝันถึงทะเล โหอารมณ์ดีเลยได้ไปเที่ยวทะเล ได้เที่ยวทะเลอารมณ์ดีเลย <laughs> ฝัน โหนี่นะครับหลับฝันเหรอเนี่ย โอ้โห คว่ำคว่ำ <laughs> เด็กขึ้นเป็ดได้ไหมเนี่ย นี่เด็กหนาวแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวอีก5 นาทีจะขึ้นละ เดี๋ยวเราจะพอแล้วนะ โอ้โหเด็กขี่ใหญ่เลยโอ้ เด็กครับเด็กครับนอนหลับยังไม่ตื่น โอ้โหเด็กเก่งอ่ะเด็กครับดูเนี่ย โอ้ สนุกกันเลยแล้วบอลอยู่เนี่ยไม่เอามาอยู่สระใหญ่ล่ะเอาไหม เอาไหม
ได้เทเลย
เอาไหม
เท
เดี๋ยวเอาไปให้หมดเลยโอเค
เท
โหเนี่ยครับย้ายมาสระเด็กแล้วเหรอ
ใช่ต่อไปอันนี้จะเป็นสายเยี่ยว
สระเยี่ยวอะไรห้ามเยี่ยวในน้ำเลย
เยี่ยวในน้ำได้เพราะจะไม่ใช้น้ำอันนี้อยู่
โอ้อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นสายเยี่ยว
นี่เราย้ายบอลไปละเราย้ายบอลไปสระใหญ่หมดแล้ว เดี๋ยวนี้ครับย้ายมาเล่นนี่แทนเพราะว่าน้องไม่ชอบ
ไอ้กันจะเยี่ยวในนี้
โหนี่วัวมาพอดีเลยดู โอ้โหนี่เล่นน้ำแล้วก็ดูวัวไปด้วยวัวมาหน้าบ้านแล้ว เด็กฮาร์พเห็นไหมพอเด็กฮาร์พมาสาเด็กแล้วเด็กก็จะตามมา โอ้ไม่มา เข้าไม่ได้นะเข้าได้คนเดียวนะสระอันนี้ เพราะว่ามันเล็กหนาวยังหนาวกันยัง
ในนี้หนาวด้วยในนั้นไม่หนาว
หนาวกันหรือยังไปเร็วขึ้นยัง
เอาไม่หนาว
พอยัง จะเล่นต่อหรือจะพอ
เล่นต่อ
โอ้โหเล่นต่อได้อีกนะโอเคโอเคงั้นเล่นกันเลยนะ
ดูนี่
หืม โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นดิเดี๋ยวฟลามิงโก้พังของน้อง เดี๋ยวแตกของน้อง โอ้โหสบายเลยนอนหลับอ่ะเล่นกันต่อนะมามีไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ใส่เยี่ยว
ฮะโอ้เด็กหนาวแล้วนะจะไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวนี้ไอเด็กฮาร์ปเล่นต่อแต่ว่าน้องจะพอแล้วน้องหนาวแล้วโอเคบ๊ายบายอะเด็กบ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบายหนาวมากมาเลย
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ